เอาเพิ่นห้องให้
อยู่ในขันน้ำมนต์
หยังอยู่ในขันน้ำมนต์เนาะ ขันน้ำมนต์ ซี่ซี่มองได้บ่เนี่ย ตัวหยังล่ะ
ประกาศโป้งๆออกเลยเป็นหยัง
ตัวใดเนาะ
เพิ่นสี่
ศูนย์
ศูนย์ไหน
ศูนย์ไหนเนาะแม่เนาะบอกตรงๆลูกหลาน
ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หา
แน่นอนเด้อสิได้ มันซ้อน มันซ้อน
มันซ้อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนดูกล้องครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเรื่องราวของ แม่ตะเคียนทองที่ วัดโคกสะอาดหรือวัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ มาเล่าให้ท่านผู้ชมกันมาดูว่า มีตัวเลขอะไรบ้างที่ผมไป ร่วมพิธีและได้มีการถ่ายขึ้นมา ที่วัดศรีสว่างโคกสะอาด เป็นแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่ได้ขุดพบที่ ท้ายของหมู่บ้านแล้วก็นำมาไว้ที่วัดก็พอหลายต้น ทีเดียว ก่อนหน้านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนหวยออกเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยช่วงกลางคืนเลยดึกๆก่อนหวยออกเลย นะครับก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ ไปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนทอง ซึ่งแม่ตะเคียนทอง ชื่อว่าจุรามณี จุลามณีนะครับ แล้วพากันขอโชคได้เลขด้วยครับ ได้เลขที่บาทน้ำมนต์เลขธูป เสี่ยงทายก็ได้แต่ไม่ออกครับไปออกเลขบาทน้ำมนต์บางคนเห็นสามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า บางคนก็เห็นข้างๆเป็นตัวสามศูนย์ศูนย์สาม นั่นเป็นความเชื่อของ ชาวบ้าน ในวันรุ่งขึ้นวันที่หวยออกก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา ยายพวกยายคนที่ไปก็ซื้อบางคนก็ไม่ถูกนะครับมันเป็นเรื่องปกติครับเห็นที่ต่างกันบางคนเห็นไม่ชอบก็ไม่ซื้อ ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ หวยออกแล้วออกบนออกสามศูนย์แปด ข้างล่างออกสามศูนย์โอ้โห ถูกกันเยอะครับ ถูกกันเยอะแล้วพวกยายทั้งหลายที่ถูกหวยเนี่ย สามศูนย์แปดสุดถูกโต๊ดบ้างถูกเต็งบ้างสามตัวหรือสองตัวอืม ยาย ก็ไป ล่ำครับ เพิ่นกลับไปล่ำเนาะไปล่ำถวาย ในวันที่หนึ่งนะครับวันหวยออกนะครับเนี่ย ผมให้เห็นภาพในวันที่หนึ่งเพิ่นกับพากันมาล่ำฟ้อนถวายเจ้าแม่ จุฬามณีตะเคียนทอง นะ นี่คือที่มาที่ไปและวันถัดมา อีก สองสาม วันคือวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานะครับเพิ่นกะ ทำพิธี ยกไม้ตะเคียนขึ้น เรือน เนี่ย ยกไม้ตะเคียนขึ้นเรือนนะครับเป็นพิธีหรือบวงสรวงนี่แหละมีผลไม้หลากใหม่มีเก่ายางนะครับแล้วก็ ทำพิธีกัน ซึ่ง หมอธรรมร่างทรงที่มาประกอบพิธีนี่มาจากจังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นก็มาประกอบพิธี นะครับซึ่งมีเจ้าอาวาสคือเจ้าคณะอำเภอสนมนะครับพระครูประทีปธรรมวงศ์ แม่หมอ นะครับ ร่างทรงเพิ่นก็บอกให้นิมนต์เจ้าอาวาสมาเนี่ยมารับรู้รับทราบมาเป็นประธานก่อนที่จะ อัญเชิญ หลังจากนั้นพ่อมาปุ๊บก็บอกกล่าวเจ้าเอ่อบอกกล่าว เจ้าคณะอำเภอคือพระครูคือพระครู ประทีป ธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอสนม หลังจากนั้นนะครับเพิ่นก็ออกไป เนาะออกไปข้างนอกครับต่อมาสิครับ อยู่ๆเนี่ยพาเอ่อทาง ทางของหมอธรรมร่างทรง เพิ่นกับประกอบพิธีระหว่างประกอบพิธีไปเดินทำพิธีของเพิ่นนี่พิธีกรรมของเพิ่นนี่แหละ แล้วก็จะให้เอา ผ้าสามสีไปผูกกับแม่ตะเคียนทอง ระหว่างนั้นอยู่ๆเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งยายคนหนึ่ง มียายคนหนึ่งครับ เกิดอาการแปลกๆพูดออกมา ว่าเป็นจุลามณีจุลาซื่อๆครับบ่ได้ซื้อตอนแรกครับพูดว่าจุลาผมก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีได้ยินเสียงอยู่ว่าจุลาจากนั้นก็หิวหิวน้ำครับกระหายน้ำเพิ่นก็ เอาน้ำให้กินหมดทั้งหมดเนี่ยห้าขวดครับ โอ้โหกินน้ำคือยังหลายแฉะ <laughs> กินน้ำหลายแห้งครับเพิ่นก็กินน้ำห้าขวดนะครับกินจนหมดจากนั้นก็เดินไปที่ตะเคียนทอง ไปที่ไม้ตะเคียนทองนั่นแหละครับ เห็นป่ะครับแล้วก็ชี้ตัวเลข ว่ามีตัวเลขตัวนี้สามส่วนมีเลขหยังในแน่สามศูนย์เจ็ดหรือหยังในแน่เดี๋ยวไปฟังเสียงตามนี้ครับ ได้เลข ฟังเสียงเด้อครับเด้อ
ตัวตรงๆโลด
เอา บ่หูดอกบ่เห็นบ่เห็น
เจ้าแม่จุฬามานี่เอ้ยบอกตรงๆผู้ขาแห้งแต่งูแต่สัว อยากได้
อืม
อืมเนาะแม่เนาะ
ศูนย์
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 ศูนย์ไหน
ศูนย์ไหนเนาะแม่เนาะบอกตรงๆลูกหลาน
ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ห้า สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดกับสาม
สาม
สามเจ็ด
แน่นอนเด้อสิได้ มันซ่อน มันซ่อน
มันซ่อน
นี่ซ่อนอยู่นี่
ยายซ่อนก็เปิดออกเบิ้ง
เปิดออก
เอาเอาเอาตรงตรงโลดมึง เอาตรงตรงโลด บ่ต้องซ่อนบ่ต้องหยังดอก
ศูนย์สามเจ็ด
เอาศูนย์สามเจ็ด มาตัวเก่าตัวละ
นี่สาม
เอาศูนย์สามเจ็ดเพิ่นว่า แม่มณีใช่ไหมแม่มณี
จุฬามณี
จุฬามณี
มณี
จุฬามณีจุฬามณี
นี่สาม
ศูนย์สามเจ็ด
นี่ศูนย์ จะทักว่าจะถือว่าเก่งเนาะ ให้มันแน่เด้อให้มันแน่
ศูนย์ห้าเจ็ด
ครับ ศูนย์ห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
ให้มันอยู่เด้อ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ท้ายมนุษย์มาหน้าเขาสิได้แต่ง
ว่าอยากได้ชุดงามๆบ่
เจ้าหนาวดำๆเลยได้มาเจ็ดตัวหนาว
อ๋อ
ศูนย์ห้าเจ็ดตัวไหนมีตัวไหนอีก
เห็นบ่
เห็นค่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
เห็นศูนย์ห้าเจ็ดเลยนะ
ใช่ใช่สาม ชัดค่ะชัดชัด
ชัดมากเลยศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดเวลาเพิ่นเห็นนี่หลี
สามสอง
สามซ้อน สามซ้อนสามซ้อน
สามสอง
สามซ้อน
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
กับสามซ้อน
สามซ้อนสามสาม
ซ้อน
สามซ้อนสามสามบ่
สามซ้อน
เออขออนุญาตใกล้ๆเบิ่งให้
นี่ศูนย์
อ่า
ให้อีหยังนี่
จะเริ่มย้ำอีกเนาะ
อันนี้
นี่ครับเลข
สามสาม
โอ้ยายคนก็พากันโจดเนาะโจดโจดโจดไว้เลย คนก็โจดไว้ ได้เลขยังตามนั้นนะครับผมบบอกหรอกมึงเอาเองครับเดี๋ยวจะคืนให้อีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ เลขยังครับ อ่านี่คือตัวเลขที่ เขาว่าหลังประทับองค์เขาเป็น แม่จุลามณีแม่จุลามณี แม่ตะเคียนทองครับ อืม จากนั้น แม่หมอทำร่างทรงอีกคนหนึ่งก็ ทำน้ำมนต์ ระหว่างทำน้ำมนต์นี่ก็ยศตาเทียนให้ เห็น บางคนก็เห็นเป็นเลขสี่บางคนก็เห็นเป็นเลขนั่นเลขนี้แหละครับตามความเชื่อเดี๋ยวผมก็เลยไปถามยายอีกคนนึงนะครับซึ่งชาวบ้านก็พากันทยอยกันกลับแล้วไปถามยายยายเห็นเป็นเลขไม่หยังไปฟังเสียงกันครับ
แปด
อืม
สี่หาบ่
แปดสี่ห้า
เออนั่นน่ะ
ไหนยาย
แปดสี่หาบ่
แปดสี่ห้า ตัวไหนเป็นแปดแหมเป็นแปดเลย
ตัวคัดขานี่นะ
ตัวนี้เนาะ
แม่น
สี่หรือแปด
ตัวแปด
แปดนั่นว่าตัวนี้ไถสี่อยู่ใส่มานี่
นี่ข้างกลาง
กลางกลาง
เออ
กลางกลางตัวนี้
แม่นตัวสุดท้ายมันสิเป็นหา
เป็นหาแปดสี่หา
เออคิดว่าได้
คิดว่า
แม่น
เอ๊ะยังแต่ได้ยายเนาะยายเห็นยังเอาแต่ยายเห็น
ปกติบ่ค่อย
แปดที่หา
แปดสี่หากัน
นี่ครับ
อันนี้กับแปดสี่หา
อ่า นี่คือเลขของคุณยายนะครับผมบบอกว่าเลขหยังคงจะได้ยินแล้วนะเออได้ยินเสียงแล้วเนาะอ่านี่คือเลขของคุณยายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางนะครับเอ๊ะมันมีเลขพวกนี้กลุ่มเหล่านี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เห็นเป็นเลขอื่น นอกเหนือที่คุณยายเห็นทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเป็นตัวเลขเนี่ยแหละครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เห็นเลขไม่หยัง พิมพ์บอกก็ดีนะครับพิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอะไร นะครับเห็นเป็นเลขหยังบอกได้คอมเมนต์บอกได้นะครับ อืม ว่าแต่ว่าเลขสวยอยู่ผมชอบเลข อ่าทั้งสองทั้งสองแหละแต่ เลขของ บาทน้ำมนต์เนี่ย เลขสวยอยู่ที่คุณยายเห็นนะครับที่คุณยายเห็นเอาละครับเรื่องเล่าที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับเพิ่นเอา ตะเคียนขึ้นสู่โรงเรือน ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันออกของอุโบสถนะครับ เพิ่นก็ได้ทำพิธี บวงสรวงหรือพิธียก ต้นตะเคียน สู่โรงเรือนขึ้นไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหลังจากนั้นชาวบ้านก็คงสิได้ไปกราบไหว้ขอโชคขอเลขเด็ดขอลาภขอหลายๆอย่างนะครับเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขหยังจากนี้ไป พิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรวยๆเฮงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ